สวัสดีครับ สวัสดี ทุกทุกท่านครับ วันนี้จะพามา เที่ยวชม เจ้าโกบิโก้ครับ ที่ บ้านจาน หมู่ที่สองครับตำบลชุมแสง อำเภอกระสังจังหวัดบุรีบุรีรัมย์ครับฮะลิ้นมีอยู่อันเดียวพันกระเหงื่อขออภัย <laughs> นะครับอันนี้ก็อากาศก็ยังเย็นอยู่เหมือนเดิมครับช่วงเช้าๆหรือช่วงกลางคืนอากาศอยู่เย็นครับค่อนข้างเย็นเลยนะครับ ตอนนี้ก็ ยังเย็นอยู่ นะครับแม้แดดจะแรงแต่ก็สบายๆนะครับ ก็กำลังบรรเลง งานศิลป์อยู่บนพื้นแผ่นดินไทยครับนั่นนะครับเจ้าฟู นะครับโดยทีมงานสุรัตน์ค้าข้าว นะครับ ก็เดี๋ยวพาเข้าไปชมใกล้ๆครับ ไปครับ นะครับ ก็ใกล้ประมาณนี้ก็พอครับแต่ใกล้มากไปไม่ดีเดี๋ยวโดนมือมัน <laughs> มือเป็นเหล็กครับ <laughs> เจ้าฟู นะครับ เรื่องโคกหนองนาพอชอต้องไว้ใจเจ้าฟูครับ นี่ครับก็เป็นแนวหมุดนะครับเป็นแนวหมุดที่เรากัน มาปักครั้งที่สองแล้วนะครับ เสร็จเมื่อกี้ครับ เพราะว่าครั้งแรกก็ มีการถอดถอนออกไป นะครับด้วยการเข้าใจที่ไม่ตรงกันนะครับ อ่า นี่ครับ ของตำบลชุมแสงที่บ้านจานหมู่ที่สองนี่ก็โครงสร้างของดินนะครับก็จะเป็น ทรายนะครับเป็นดินทราย อัตราส่วนเป็นดินทรายเสียส่วนใหญ่นะครับ อ่านี่ชั้นแรกครับ แต่โชคดีครับที่ว่าดิน ไม่ ไม่อิ่มน้ำมากกำลังดีครับกำลังขุดง่ายเลยฮะ นี่ครับดึง slope อะไรเรียบร้อยแล้วฝั่งหนึ่งนะครับก็เป็นการวนหลังขุดนะครับ ตอนนี้ผู้ประกอบการก็กำลังคุยกับ เจ้าของพื้นที่ครับพี่นิดนู่นครับผู้ประกอบการ เอ่อครับเสียสุรัตน์นะครับอันนี้พี่นิดเจ้าของแปลง กำลังสนทนาปราศัยกันอยู่ นะครับแต่ชั้นหน้าดินเป็นดินดำครับดินดี นะครับ ดินร่วนผสมทรายนะครับแต่ว่าชั้นลึกลงไปก็จะหนักไปทางทรายนะครับ เนี่ยครับโครงสร้างของดิน อย่างที่เห็นนี่เลยครับ ถ้า ถ้าไม่เปียกนะครับนี่ฝุ่นเข้าตาเลยนะครับโครงสร้างดินแบบนี้ เนี่ยครับ เป็นทรายเสียส่วนมากจะไม่อุ้มน้ำครับ และแร่ธาตุในดินก็ไม่ค่อยมี นะครับแร่ธาตุในดินไม่ค่อยมีเพราะว่าเป็นดินทรายนะครับจะ น้ำจะพัดพาไปหมด โอ้ขุดนิ่มเลยอะ ขุดทรายครับก็ขุดนิ่มอย่างนี้แหละครับสบายๆ เนี่ยครับพอดินเปียกหน่อยก็ฝุ่นไม่ฟุ้งครับถ้ามาช้ากว่านี้ก็ฝุ่นเข้าตาแน่ผมนั่งอยู่อย่างนี้ไม่ได้แน่เพราะอยู่ใต้ลมด้วย นะครับ ฝุ่นทรายฟุ้งเลยแหละ นะครับ ก็บรรเลงเพลง เชิบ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 ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยครับใช้เล็บดึง slope ครับเป็นรถที่ไม่ติดปีกนะครับเพราะว่ามีทักษะในการควบคุมจอยสติ๊กอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาไม่ต้องติดปีกให้ให้กินแรงกินกำลังรถนะครับ ใช้ทักษะดึงเอาใช้เล็บดึงเอา บางคนก็เรียกเล็บบางคนก็เรียกฟันนะครับแล้วแต่ถนัดเลย แต่ท้ายที่สุดมันคืออันเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเล็บจะฟัน แต่คนแยกนะครับคนเล็บก็เล็บนะครับฟันก็ฟันเอารวมกันไม่ได้นะ <laughs> เออไม่อาจจะมีแซวเพื่อนนะครับบางคนนี่ฟันเหมือนเล็บเลยไม่ใช่ <laughs> เออแยกแยะนะครับแยกแยะอย่าไปแซวเพื่อนอย่างนั้น ครับ สวยงาม ก็ รูปทรงของ หนองรูปคลองรูป อะไรของโครงการของพชนะครับจะเป็นลักษณะ freeform นะครับ ก็สังเกตจะไม่เป็นทรงเลขาคณิตนะครับเพราะล้อเลียนรูปแบบธรรมชาตินะครับ ก็จะเป็นโค้งเป็นเว้านะครับ ถ้าคนที่เคยแต่ตักดินขายนะครับมาเจอแบบนี้นี่ มีจอดรถทิ้งแล้วเดินกลับบ้านนะครับ <laughs> เพราะมีให้เห็นมาแล้วนะครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องตลกนะครับเพราะว่าจัดจัดวางรถไม่เป็นนะครับ ไม่รู้จะวางรถตำแหน่งไหนไม่รู้จะขุดยังไงเพราะว่ามัน freeform ครับมัน โค้งไปงอมานะครับแต่ถ้าคนเคยขุดก็ไม่ใช่ปัญหาอะไร นะครับต้องอ่านงานอ่านหน้างานให้ได้นะครับ ต้องขุดตามแบบถึงแม้จะเป็น freeform แต่ก็ต้องขุดตามแบบนะเป็น freeform ตามแบบ นะครับมีหมุดมีอะไรไม่ใช่ขุดตามอำเภอใจนะฮะ เพราะว่าอันนี้อำเภอกระสังครับขุดตามอำเภอใจไม่ได้ <laughs> หยอกหยอก ถอยหลังขุดพอครบรอบก็จบพอดี เป็นการทำธนาคารน้ำ ผิวดินครับ เป็นการเติมน้ำลงใต้ดินนะครับทำธนาคารน้ำใต้ดินด้วยนะครับแต่เป็นระบบเปิดนะครับ ถ้าเอามารวมๆกันแล้วทั้งโครงทั้งโครงการทั้งประเทศที่เอามารวมๆกันก็เท่ากับ ประเทศของเรามีเขื่อนขนาดมหึมานะครับ แต่ใช้งบประมาณในการสร้างและการบำรุงรักษาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับถ้าเทียบกับการสร้าง เขื่อนขนาดใหญ่หนึ่งเขื่อนนะครับ ซึ่งกินพื้นที่มากแล้วก็ใช้งบประมาณค่อนข้างมหาศาลนะครับ แต่อันนี้ ใช้งบประมาณไม่มากเท่าและบำรุงรักษาน้อยกว่านะครับ แล้วก็ไม่ต้องผันมาไกลนะครับเพราะว่าอยู่ในแปลงของประชาชนคนไทยเองเลย ก็จะสวยงามสมประโยชน์นะครับดึง slope นะครับ ก็ดูแบบไปพลางขุดไปพลางนะครับ ระยะต้องได้นะครับ แต่ขุดเผื่อเหลือหมดนะครับขุดเผื่อเหลือขุดเผื่อขาดไม่ได้นะครับต้องขุดเผื่อเหลือ เพราะว่างานแก้เป็นงานที่ไม่สนุกนะครับ ก็คือครั้งเดียวต้องจบ ขุดให้ขาด นะครับ วิธีการขุดก็ขุดหลังหมุดนะครับ ก็จะเห็นหมุดอยู่นะครับเห็นหมุด อาจจะมองไม่เห็นนะครับเนี่ยตำแหน่งหมุดแต่เวลาขุดขุดหลังหมุดนะครับขุดหมุดหายไม่ใช่ขุดหมุดอยู่ โอ้นิ่มมากอะ รถขนาดสองร้อยขนาดน้ำหนักตัวยี่สิบหนึ่งตันสบายๆครับถ้าเจอ ดินนิ่มๆแบบนี้ เรามาดูกันอีกทีครับว่า หมดชั้นหน้าดินไปแล้วจะเจออะไรนะครับก็เกินกว่าจะคาดเดานะครับเพราะเราไม่มีเครื่องเอ็กซเรย์นะครับ ก็ดูหน้างานเอา ลมพัดเย็นดีจังเลยครับ มีเจ้าตัวลูกนะครับโน่นเจ้าคูโบต้า นะครับ รอเสริมทัพอยู่ใต้ต้นไม้ นะครับ จอดรอเดี๋ยวคอยปรับแต่งคันดินครับ ทำพื้นที่โคกทำพื้นที่โคกเอ่อคณะทองคำ นะครับ ก็เข้าร่มรอนะครับประจำการ นี่สวยงาม นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ให้เสียงภาษาไทยโดย ปหนึ่งสไตล์ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนอย่างไรนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ